ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube มาแกะกล่องครับ <coughs> กล่องอะไรเอ่ย ไม่ได้แกะกล่องใหม่นะฮะ กล่องเก่า นี่ เห็นไหมเนี่ย จะเห็นไหมเนี่ย กดแฟลชกดยังไงนะ เปิดแฟลชไม่เป็นครับ เห็นไหมครับเนี่ย คุ้นๆไหมครับ ซับวูเฟอร์ฮะ ยี่ห้อนี่เลย SAAG อ่านว่าอะไรครับซาก ซาก โอ้โห ปุ่ม power ค้างนะครับ โอ้โห ลำโพงนะครับ A ตัวนี้เป็นซับ A ตัวนี้เป็นเสียงกลางหรือเปล่า แล้วก็เสียงแหลม2ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นเสียงกลางนะครับ เดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เช็คดูก่อนว่า จะใช้ได้ไหม นะครับ ฮัลโหล อ่ะนะครับ มาลองเสียบกันดูนะครับ จะระเบิดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันระเบิดก็ ค่อยซ่อมกันนะครับแต่ถ้าเสียบแล้วไม่ระเบิด ก็ค่อยมาเช็คกันอีกทีนะครับว่าเป็นเพราะอะไร ปุ่ม power ค้างนะครับ volume อ่ะ โอเค เสียบ ถ้าระเบิดอย่าว่ากันนะครับ ชุบ ไม่ระเบิด มีเสียงชึบนิดหน่อย แต่ไม่มีไฟ นะครับ ปุ่ม power เปิดแล้ว ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ แกะเลยไหมครับ <laughs> โอเค นะครับ โอเคครับ ต่อเนื่องจากตะกี้ นะครับ ต่อเนื่องจากตะกี้ ผมต่อสายสัญญาณ input แล้วนะครับ ต่อสายสัญญาณ input แล้ว ใช้ นี่เลย Bluetooth นะครับ ต่อสายสัญญาณ นี่ เข้านี่ เสียบเรียบร้อยนะครับ วอลลุ่มอยู่แค่นี้นะฮะ คุณผู้ชมจะมองหัวไหมครับ ลองเลยนะครับ มีเสียงนะครับ มีเสียงอยู่ นะครับ โอเค วอลลุ่มเอาแค่นี้ก่อน ต่อมาผมจะมาเชื่อม ต่อบลูทูธครับ ตัวนี้มันชื่อว่า BT 163สักครู่นะฮะ ไม่ติดนะฮะ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย อ๋อผมลืมเปิดแฟลชนะฮะเดี๋ยวสักครู่ครับ โอเคครับ โอเคตอนนี้เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ BT163 ตัวนี้นะครับตะกี้มัน มีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง ต่อกับมันอยู่นะครับ โอเคหลังจากนั้นเรามาลองเปิดเพลงกันดูนะครับ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เอาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วเพลงอะไรวะเนี่ย อ่ะไม่ติดลิขสิทธิ์อันนี้ละ วงกลมแบบเนี้ย ไม่รู้เบสมันจะดังไหมนะฮะหรือมันดังแค่เสียงแหลม จริงๆด้วยนะครับ เบสไม่ออกเลยนะครับ ดังแค่เสียงแหลม สองข้างนะครับ โอเค เดี๋ยวลองปรับเบสดู ไม่น่าจะดังเนาะ มันน่าจะดังแล้วนะครับปกติมันน่าจะดังแล้ว เสียงแหลม แหลมพอปรับได้อยู่ วอลลุ่มตัวหลักอ๋อวอลลุ่มหลักใช้ได้นะครับ วอลลุ่มตัวหลักใช้ได้อยู่ โอเค เสียงแหลม ก็ดังพอใช้ได้นะครับ ไม่เน้นเสียงแหลมเท่าไหร่ ขอให้เบสดังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองแกะ เช็คลำโพงดูก่อนนะครับ หรือแกะดูก่อนนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับลำโพงเก่ามากนะครับ ดังแค่เสียงแหลม เบสไม่ดังนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าลำโพงจะขาดหรือวงจรมันจะเสียนะครับ หรืออะไรยังไงนะฮะ โอเค ถ่ายมือเดียวนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวทำ เขาเรียกว่าอะไร เร่ง speed ให้นะครับ หรือคุณผู้ชมจะเร่ง speed เองก็ได้นะครับ โอเค สรุปว่าผม แกะมันแล้วกันนะครับ ไปดูตอนแกะเสร็จแล้ว เลยแล้วกันนะครับ เพื่อคันน็อตออกหมดแล้วนะครับ คันน็อตออกหมดแล้วก็ ชึบไป เปิดมันออกมาดูสิ โอ้โห อุ้ย มีแมงสาบอยู่ข้างใน นะครับ เปิดมันก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ จัดการแมงสาบก่อน อ้วนท้วนสมบูรณ์เชียว โอเคครับ อันดับแรกผม จากอาการตะกี้นะครับผม ขอเช็คไอตัว ลำโพงซับก่อน นะครับ มันก็คือสายคู่นี้นะฮะ แดงดำ แดงดำจากลำโพง คู่นี้ ใช้มิเตอร์วัดนะครับ อันนี้ผมตั้ง รูปลำโพงเนี่ยฮะ ถ้ามันไม่ขาดเนาะ มือเดียวนะ มันก็จะดังตีด หรือตัวเลขมันขึ้นอย่างนี้นะฮะ ถ้าขึ้นอย่างนี้คือ ไม่ขาดนะครับ ผมต้องวางมือ วัดเลยนะครับ มันถือกล้องข้างหนึ่งเนาะไม่ค่อยถนัดนะครับ โอ้ลำบากเนาะเดี๋ยวขออนุญาตวางครับ จะเห็นไหมเนาะ โอ้ตุ๊กแกร้องครับ ที่บ้านอุดมสมบูรณ์ครับ ปึ๊บ ไม่ขาดนะ ครับมีโอห์มวิ่งอยู่เนาะ ไม่ขาดนะฮะ มีโอห์มวิ่งอยู่ เนาะ ลำโพงไม่ขาด นะครับ ลำโพงไม่ขาดก็ต้องเป็น ภาคขยายไหม หรือเป็นตัวอื่นไหม ค่อยๆไล่ไปนะครับ ดู IC มี รอย นะครับ